สวัสดีค่ะ เมื่อคืนนี่ฝนตกค่ะ เบิ่งเรือนเพาะชำแม่หน่อย ไอ้ต้นไอ้ไอ้หมากเสาวรสน่ะนะพี่น้อง ดกดก เนี่ย เต็มเลย เห็นบ่คะ อันนี้ต้นไม้ที่เอาไปปลูกไอ้หัวนาแล้ว ประมาณสองร้อยต้นพี่น้อง ที่ที่เดือนที่แล้วอะที่ไปปลูกกับคุณยายกับหลานอะพอปลูกแล้วคุณยายแบบย้อนเลาเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะป่วยเลยเด้อเลาก็บ่ได้ว่าป่วยเพราะปลูกต้นไม้ดอก แต่ว่าเลาก็เจ็บหลังอยู่แล้วนะคะ ก็เลย โอ้ย หลังๆก็บ่ค่อยเห็นคุณยายมาเพราะคุณยายเพิ่นบ่ค่อยสบาย แต่ว่าก็บ่เป็นบ่แม่นว่าเป็นหนักหรอกค่ะแต่ว่าแบบเป็นโรคผู้เฒ่าเนาะเพราะคุณยายแบบเพิ่นเฒ่าแรงๆแล้วตอนนี้ อันนี้ ต้นทับทิม อันนี้น้องชายซื้อมาพร้อมกันกับไอ้ต้นไม้ป่าเด้พี่น้อง สวนนี่บ่ค่อยมีหมากหมากไอ้ไอ้ต้นไม้ที่แบบ มีแต่ไม้ป่าต้นบักม่วงอะมันปลูกได้ เคยไอ้น้องเคยซื้อทุเรียนมาปลูกก็บ่บ่รอดเดะพี่น้อง เขาเจ้าก็สิว่าปลูกแนวบ่ได้กินปลูกหยังหลาย <laughs> เอ้ก็ปลูกแหน่อยู่พี่น้องปลูกอย่างอื่นแต่ว่าแม่น้อยบ่ได้ดูแลมันมันก็ดูแลยากเนาะถ้าเป็นผลไม้กิน อันนี้ต้นนี่ต้นบักนาวเนาะอันนี้น้องชายก็ซื้อมาคือกันเดะค่ะ เนี่ยก็ใหญ่อยู่ ข้างหลังก็เป็นต้นส้มโอ ต้นกล้วยพอบ่ได้ดูแลมันหรือ นั่นมันก็สิบ่ค่อย คือจั่งข้างล่างเราปลูกเป็นพืชพี่เลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ พอตอนนี้ก็วายก็หยังไปแล้วเราบ่ได้เอาออกปลูกอีก แล้วพื้นที่มันก็เบิดไปนำเพราะว่าต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ก็มันใหญ่ไปนำค่ะ มันก็มีร่มมีหยังต้นกล้วยก็สิบ่ได้มักร่มแรงปานนั้น อื้อหือหน่อไม้พี่น้องเอ้ยแม่น้อยบ่ได้ลงมาปาดปาดปาดพี่น้อง หน่อไม้มีแต่หน่อใหญ่ๆอืมข้าวหลานชายบ่มาหว่านปุ๋ยบ่วะเริ่มมีหญ้ามีหยังแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งแม่น้อยสิพาย่างไปเบิ่งอั่นหน่อไม้ อืม เบิ่ง เป็ดข้างบ้านเด้พี่น้องเนี่ย มา ฮอดมาออกไข่ใส่ไอ้ ไอ้ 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 เนี่ย ออกไข่ใส่หิมสา เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เนี่ย เนี่ย <laughs> พุ่นน่ะข้างใน งวดก่อนนี่ไอ้หลานชายก็มาเอาไปกระสอบหนึ่ง เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ถ้ากินยามมันบ่มีหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ แม่น้อยบ่ได้ถ่ายลงเป็นเดือนแล้ว มันหน้าฝนมันก็ ก็ดีอะพี่น้องมันบ่แห้งเนาะ มันสดชื่น อันนี้ต้นบักม่วงมัน ตอนนี้แม่น้อยเพาะบักม่วงไอ้มหาชนกไว้ ที่ว่าต้นหน้ากระท่อมนะพี่น้อง เพาะไว้ห้าหกต้น เดี๋ยวแม่น้อยสิเอามาปลูกอะ แม่น้อยมักกินมันสุกมันแซ่บดี มันจะบ่ได้แบบมหาชนกนี่มันจะออกเปรี้ยวๆจักหน่อยนึงเนาะ เปรี้ยวๆหอมๆ มันจะบ่ได้คือ เอ่อ น้ำดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะ น้ำดอกไม้มันจะหวานหวาน แต่มหาชนกนี่มันจะหวานอยู่แต่ว่ามันเป็นหวานหอมๆ ออกเปรี้ยวนิดๆอร่อยดี ลูกสาวมัก บอกแม่มันอร่อยดี อันนี้น้องคนในคนที่ว่าเพิ่นเลี้ยงแบ้นะพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงแพะนะ เพิ่นมาตัดเอาไปให้งัวเพิ่นนำ เพิ่นมีงัวนำ มันก็เลยแปลนไป สดชื่นค่ะ เบิ่งไอ้ต้น ต้นพะยุงต้นนี้ ที่งวดก่อนนี่ที่มันโค่นลงมาเนาะ บัดนี้ก็เลยเอาไม้ค้ำยันไว้ แล้วก็มัดใส่กันกับต้นนั่น ขึ้นตรงแล้วพี่น้อง อันนี้ขึ้นตรงแล้ว แต่ว่าต้นนี่ได้ตัดออกเลยเด้พี่น้อง เพราะว่าค้ำบ่อยู่ ซึ่งมันเป็น เป็นกิ่งมันหลายอะนะคะ มันกิ่งเป็นกิ่งเป็นตัววายอะ พอมันกิ่งหลายแล้วมัน มันค้ำก็บ่อยู่ เพราะว่าหากมันฟูแล้ว แม่น้อยก็เลยให้ ให้หลานตัดออก เนี่ย พอบ่ได้ บ่ค่อยได้มาถ่ายพี่น้อง มัน มันก็ใหญ่ไวเด้พี่น้อง เดี๋ยวต่อไปอ่ะแม่น้อยจะลงมาถ่ายเกือบทุกมื้ออะ อันนี้ต้นพะยอมที่ต้นน้อยๆงวดก่อนเนี่ย เนี่ย แบบใหญ่เลยอ่ะตอนเนี้ย ตอนน้อยๆนี่เลี้ยงยากอ่ะ มันเป็นต้นไม้ที่แบบ แบบเหมือน เหมือนกับว่าสิโต เอ๊ะ ใหญ่ช้ายามน้อยนะคะ บัดถ้าพอได้ใหญ่แล้วไปไวขนาดเลย ก็คือต้นพะยอมนี่ล่ะ เนี่ยค่ะ สูงเบิดอะเด้พี่น้อง สูงเบิดแล้ว จังว่ามีน้องมานั่นมามาเบิ่งสวนนำว่าอุ้ยไอ้คือดีแท้จังหวะเจ้าปลูกเป็นตาเอามาผูกอูนอนดีแท้ว่าซั่นเดี๋ยวให้ลูกลูกใหญ่จักหน่อยหนึ่งก่อนลูกไปเรียนมหาลัยอยู่ว่าจะมีเพื่อนมาผูกเปแม่แม่เพิ่นนะเนี่ยผูกเปได้เลยนะคะแบบบ่มีแดดเลยอ่ะเนี่ยต้นสะเดาต้นนี้เบิ่งพี่น้องเบิ่งเนี่ยแบบสูงอันนี้มันมันบ่มีกิ่งเล็กกิ่งน้อยนะพี่น้องมันเป็นสูงขึ้นเนี่ยถ้ามันเป็นแบบนี้มันก็บ่โค่นเดะพี่น้องเหมือนเหมือนกับว่าใบมันน้อยอะแต่ว่าคันต้นใดเป็นพุ่มๆใบหลายๆเนี่ยส่วนมากเวลาลมมาเนาะมันหนักใบมันสิประคองเจ้าของบ่อยู่อันนี้ต้นอันนี้พะยอเอ๊ยไม่ใช่พะยูงแม่น้อยเลาะกิ่งมันออกเที่ยนะคะแต่ก่อนนี่กิ่งนี่มันจะมาเข้ามาทางนี้ตัดออกมันก็เลยสูงขึ้นอันนี้สะเดาเหมือนกันอันนี้แคนาที่เป็นดอกสีขาวๆอะค่ะร่มรื่นค่ะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกทุกมื้อเลยค่ะเนี่ยตอนนี้ก็กำลังสิรินๆอยู่อันนั้นต้นยางนานะคะน่ะแม่น้อยว่ายางนากับต้นตะเคียนทองอะเพิ่นเพิ่นไอ้กิ่งเพิ่นแตกออกไปเห็นบ่คะแตกแตกสลับสลับกันขึ้นเพิ่น balance ต้นเพิ่นได้ดีนะคะนะตึ๊ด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 กิ่งขึ้นไปแม่น้อยกับคุณยายมาปลูกไอ้ปลูกดอกกระเจียวไว้ไก่ข้างบ้านมันผัดมาเขี่ยพี่น้องก็เลยโอ๊ยมันก็ขึ้นอยู่ดอกแต่ว่ามันก็อืมอันนี้กระเจียวแต่ว่าแม่น้อยปลูกไว้ข้างบนหลายมันก็ขึ้นอยู่พี่น้องนี่เห็นบ่อันนี้กระเจียวแต่ว่าไก่มันลงมาหลายแม่นพี่น้องตอนนั้นมันกำลังสิขึ้นไก่ก็มาเขี่ยมันอันนี้อันนี้อันนี้กระเจียวนะคะเนี่ยเนี่ยค่ะกระเจียว กระเจียวค่ะ เห็นบ่พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิให้คุณยายเบิ่ง คุณยายมาปลูกไว้ คุณยายบ่ค่อยสบายพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ ก็เป็นโรคผู้เฒ่าหั้นละ บ่แม่นว่าบ่สบายแบบย่างบ่ได้อิหยังซี้หรอกค่ะ ก็เจ็บหลังปวดเอวของเพิ่นนะคะ ปกติแล้วแม่น้อยสิให้เพิ่นมาอยู่นำทุกอาทิตย์อะค่ะ แบบคิดฮอดกันจั่งซี้นะคะ บัดนี้ช่วงนี้เพิ่นก็เลยแบบ อาทิตย์ที่แล้วไปหาหมอให้ ให้หลานพาไปหาหมอ เอาแวะชมแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยมีโอกาส แม่น้อยสิถ่ายเรื่อยๆค่ะบัดนี้ เพราะว่าแม่น้อยลูกเปิดเทอม พอลูกเปิดเทอมแล้วแม่น้อยต้องขยันเฮ็ดงาน เพื่อส่งให้ลูก <laughs> ก็สิเป็นเบิดทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ คันลูกยังเรียนบ่ทันได้จบ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ